ดินแดนอลเวงที่ซึ่งความจริงกลับตาลปัตร ยินดีต้อนรับสู่เมืองมั่วแลนด์ ที่ซึ่งทุกสิ่งล้วนกลับหัวกลับหาง ที่นี่แรงโน้มถ่วงเป็นเพียงเรื่องเล่าขานในอดีต ผู้คนเดินบนเพดานบ้าน กินอาหารจากจานที่คว่ำลง และขับรถขึ้นไปบนท้องฟ้า กฎหมายฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันดีไม่ได้ผลที่นี่ ทำให้ทุกวันเป็นการผจญภัยที่คาดเดาไม่ได้ร้านค้าขายของที่มองไม่เห็น โรงเรียนสอนวิชาการบินโดยไม่ใช้เครื่องบิน และสวนสาธารณะมีต้นไม้ที่ออกดอกเป็นลูกกวาด เตรียมตัวสำหรับประสบการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของคุณ ในมั่วแลนด์ นาฬิกาเดินถอยหลังทำให้เวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้อาจเป็นเมื่อวาน และพรุ่งนี้อาจเป็นปีที่แล้ว ผู้คนเฉลิมฉลองวันเกิดย้อนหลัง และเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากอนาคต สิ่งนี้ทำให้ชีวิตน่าสนใจอย่างยิ่ง แต่ก็ทำให้การวางแผนอะไรล่วงหน้าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ลองจินตนาการถึงการพยายามนัดหมายกับเพื่อนเมื่อเวลาไม่เป็นเส้นตรง ความอลเวงของเวลาทำให้มั่วแลนด์เป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนใคร อาหารในมั่วแลนด์ก็แปลกไม่แพ้กันไอศกรีมร้อน ซุปและสเต็กหวาน รสชาติที่คุณคุ้นเคยกลับตาลปัตรทำให้ทุกมื้อเป็นการผจญภัยรสชาติ ร้านอาหารเสิร์ฟอาหารที่บินได้ และเครื่องดื่มที่เปลี่ยนสีได้ การทำอาหารเป็นศิลปะที่นี่ และเชฟเป็นนักมายากลที่สร้างสรรค์เมนูที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ลองนึกภาพการสั่งพาสต้าเย็นที่มาพร้อมกับไอน้ำ ภาษาในมั่วแลนด์ก็เช่นกัน คำพูดมีความหมายตรงกันข้ามสวัสดีหมายถึงลาก่อน และใช่หมายถึงไม่ใช่การสนทนาเป็นเรื่องท้าทาย และต้องใช้สมาธิอย่างมาก แต่ชาวมั่วแลนด์ก็ปรับตัวได้ดี พวกเขาสื่อสารด้วยท่าทางและสีหน้าทำให้การสนทนาเป็นเรื่องตลกขบขัน ลองจินตนาการถึงการพยายามสั่งกาแฟโดยใช้ภาษาที่กลับหัวกลับหาง สัตว์ในมั่วแลนด์ก็ไม่ธรรมดา แมวเห่าสุนัขร้องเพลงและนกเดิน สัตว์ต่างๆ มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากที่เราคุ้นเคยทำให้การสังเกตสัตว์เป็นเรื่องที่น่าสนใจ สวนสัตว์มีสัตว์ประหลาดที่น่ารัก และฟาร์มมีสัตว์ที่ผลิตผลไม้แทนที่จะเป็นนม ลองจินตนาการถึงการเห็นแมวเห่าใส่กระรอกที่กำลังร้องเพลง การเดินทางในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นรถยนต์บินได้ เรือดำน้ำลอยฟ้าและจักรยานวิ่งบนน้ำ ระบบขนส่งมวลชนเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ และการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเป็นการผจญภัย สนามบินมีเครื่องบินที่บินกลับหัวกลับหาง และสถานีรถไฟมีไฟที่วิ่งวนเป็นวงกลม ลองจินตนาการถึงการนั่งรถเมล์ที่วิ่งบนกำแพง การเรียนรู้ในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่สนุกสนาน โรงเรียนสอนวิชาที่ไม่เหมือนใคร เช่นการบินโดยไม่ใช้ปีกการหายตัว และการพูดคุยกับสัตว์ครูเป็นนักมายากลและนักเรียนนักผจญภัย ห้องเรียนเต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่ง และการบ้านเป็นการทดลองที่น่าตื่นเต้น ลองจินตนาการถึงการเรียนวิชา การหายตัวในห้องเรียนที่ว่างเปล่า ศิลปะในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่น่าประทับใจภาพวาดมีชีวิต ประติมากรรมเคลื่อนไหวได้ และดนตรีทำให้เกิดภาพ ศิลปินเป็นนักสร้างสรรค์ที่สร้างสรรค์ผลงานที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน พิพิธภัณฑ์เต็มไปด้วยผลงานที่น่าทึ่ง และแกลเลอรี่มีการจัดแสดงที่น่าตื่นเต้น ลองจินตนาการถึงการชมภาพวาดที่เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ของคุณ กีฬาในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่ท้าทายฟุตบอลเล่นบนเพดาน บาสเกตบอลเล่นใต้น้ำ และเทนนิสเล่นบนอากาศ นักกีฬาเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษ และการแข่งขันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น สนามกีฬาเต็มไปด้วยผู้ชมที่ให้กำลังใจ และการแข่งขันเป็นเรื่องที่น่าจดจำ ลองจินตนาการถึงการเล่นฟุตบอลบนเพดานโดยไม่หล่น ความรักในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่ซับซ้อน คู่รักสื่อสารด้วยภาษาที่กลับหัวกลับหาง และแสดงความรักด้วยการทำสิ่งที่ตรงกันข้าม การแต่งงานเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด และการหย่าร้างเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะ แต่ถึงแม้จะมีความอลเวง ความรักก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในมั่วแลนด์ ลองจินตนาการถึงการบอกรักด้วยคำว่าฉันเกลียดเธอ การจากลาในมั่วแลนด์เป็นเรื่องที่เศร้า แต่ก็ไม่น่ากลัวเมื่อถึงเวลา ผู้คนจะหายตัวไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำการตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของการผจญภัย ผู้คนจะถูกจดจำด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น และตำนานที่เล่าขานกันต่อไป ลองจินตนาการถึงการหายตัวไปในอากาศอย่างสงบสุข มั่วแลนด์อาจดูเหมือนสถานที่ที่แปลกประหลาด แต่ก็เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ ความอลเวงและความไม่แน่นอนทำให้ชีวิตน่าสนใจ และผู้คนเป็นมิตรและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ที่ไม่เหมือนใคร มั่วแลนด์อาจเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับคุณแต่จำไว้ว่า เตรียมตัวสำหรับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้